สวัสดีครับ วันนี้ สี่ พฤศจิกายนนะครับ Update stock ศศอะไหล่ ที่วันนี้ผมบอกว่ามีเปิดตู้มา สอง ตู้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากหัวซีรีส์เจ็ด ตัวนี้แต่งโครเมียมสวยเลย เป็นยูโรโฟร์ครับ แต่งหน้ากระจังแก้มเบ้าบันได นี่เพิ่งมายังไม่ได้ทำความสะอาดเลย แล้วก็กันชนโครเมียม ตัวนี้ติดเครื่อง อี สิบสาม ซี Common Rail แล้วก็ชุดนี้โครเมียมเหมือนกัน ใต้กระจกก็โครเมียม หัวนู้นก็ใต้กระจกโครเมียมสวยนะ หัวหัวสีน้ำเงินเครื่อง อี สาม อ่า ส่วนสีขาวเนี่ย ใต้กระจกมือจับโครเมียมหมด ตัวนี้ติด เอ โอ เก้า ซี สามร้อยสี่สิบสี่ แรง เป็นยูโรไฟตัวใหม่คอนโซลดำ เป็นหัวแอร์ลูป จะติดแอร์ลูป แล้วแต่ติดว่าจะติดตรงนี้ติดประตูมาจากญี่ปุ่นเดิมๆ ติดเครื่อง เอ โอ เก้า ซี สามสี่สี่ เครื่องแดงแห้งสวยดี ยูโรไฟจะเป็นภายในนวมดำ แล้วก็จีก้า จีก้าตัวนี้ติดเครื่อง หก ยู แซด เป็นจีก้าไฟตั้ง ไฟตั้งจะติดฝาโหนก สามร้อยแปดสิบ แรง ตัวนี้ได้กาบชายโครเมียม ติดเครื่อง หก ยู แซด ฝาโหนก แล้วก็นี้เครื่องเปล่า หก ยู แซด ฝาโหนก ตัวนี้เตรียมรื้อเครื่องส่งเครื่อง เจ ไฟ ตัวนี้ลูกค้าเอาหัวรื้อเครื่องออกจะส่งหัวลูกค้า เป็นหัวบันไดยาวสองคันหน้า นี่ก็พวกช่วงล่างมาเพลาท้ายสี่ตัน เพลาแหนบ เพลากลาง ถังลม อ่าแล้วก็ตัวนี้ที่ลูกค้าถามหาบ่อยๆเนี่ยเป็นโรโบคอป โรโบคอปสามใบปัด สองร้อยสี่สิบ แรง ตัวนี้ติด หก เอช เค หก เอช เค Common Rail เสื้อดำ สองร้อยสี่สิบ แรง แต่ตัวนี้ติดออโต้มา แต่ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้าลูกค้าซื้อไปผมเปลี่ยนชุดหลังเกียร์ธรรมดา จัดคันเกียร์สายให้ไปใช้คันเกียร์สายได้เลยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัว ซูเปอร์เกตโชกุนหัวเปล่า ตัวนี้ได้หน้าแต่งโครเมียม แต่มีคราบๆสีลอกอะไรพวกนี้ แต่ขายถูกให้หัวนี้ ถ้าใครจะเอาได้กันชนโครเมียมด้วย กันชนกันชนดันผุอีก แต่ตัวนี้ขายถูกให้ถ้าคนจะไปแปลงพวกหัวใหญ่สามใบปัดเนี่ย ก็มีแท่นแท่นมาใหม่ เป็นแท่นซีรีส์เจ็ด แปดน็อต น็อตล้อแปดตัว อ่า ตัวนี้ ตัวนี้น็อตล้อสิบตัว ก็ตัวนี้เป็นหน้าปัดตัดจีก้าที่ว่าเครื่องแยกมาเครื่อง หก ยู แซด ฝาโหนก ตัวไหนก็เป็นแท่นซีรีส์เจ็ด แปดน็อตเหมือนกันข้างในนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นซีรีส์เจ็ด ยูโรไฟเหมือนกัน แอร์ลูป คอนโซลดำ ตัวนี้ติด อี สิบสาม ซี แต่งโครเมียมสวยอยู่ตัวนี้ สีสดดีสีส้ม กันชนโครเมียม เครื่องก็แห้งดี ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเมกา เมกาหัวสี่สิบล้อหัวกว้าง ติดเครื่อง เจ โอ ห้า อี Common Rail สองร้อยสิบแรง เดี๋ยวถอด ถอดที่เกียร์เรา ก็นี่พวกประตู จีก้า ประตูซีรีส์เจ็ด ก็หน้าประตัด เนี่ยหัวสวยๆรื้อมาเนี่ยใครจะเอาอะไรนะ ดูพวกเบาะอะไรก็ยังเลี่ยมอยู่เลย รื้ออะไรมาขาย จะเอาอะไรจีก้าไฟตั้งมาได้เลยครับ ไฟหน้าก็ไปใส่ สามหกศูนย์ เมืองไทย คนมาขอซื้อกันเรื่อย เป็นไฟซีนอน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นจีก้าเหมือนกัน จีก้าไฟตั้งติดเครื่อง หก ยู แซด ฝาโหนก สามร้อยแปดสิบแรง กันชนโครเมียมเหมือนกัน ครับ ติดเครื่อง ก็ที่นี่เราเปิดตู้กันทุกอาทิตย์นะครับ สนใจก็เข้ามาดูที่ศศอะไหล่ ศูนย์อะไหล่รังสิต ศูนย์ใหม่วงเวียนที่สามนะครับ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอท ศศ นะครับ พิมพ์คำว่า at s o r s o r นะครับ อ่านว่า at ศศ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ย ถ้ามาไม่ถูกอ่ะ พิมพ์ใน Google Map เลยนะครับ พิมพ์สศาลาสองตัวจุดเซียงกงครับ มาถึงที่นี่เลยครับ ถ้า ถ้าพิมพ์คำว่าสศาลาสองตัวมันจะมีขึ้นร้านใหม่ ก็คือหน้าร้านที่ขายอะไหล่ใหม่ แต่ถ้าเซียงกงก็คือมาที่โกดังวงเวียนที่สามครับ ขอบคุณครับ ถอดที่